สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือ Twin Flame Love Reading อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้ว Twin Flame หมายถึงคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าคู่แฝดทางวิญญาณนะ อธิบายง่ายๆก็คือคุณทั้งคู่นะคะ เหมือนกับเป็นภาพสะท้อนของกันและกันนะคะ คุณรู้สึกคล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนกันผ่านประสบการณ์เรื่องราวความรักและชีวิตมานะคะ ในแบบเดียวกันหรือคล้ายๆกัน คุณทั้งคู่จะสื่อถึงกันอยู่เสมอ รู้สึกถึงฝันถึง แล้วก็รู้สึกรอคอยนะคะ แต่เป็นการรอคอยที่มีความหวัง และคุณรู้สึกว่าคุณทั้งคู่จะได้เจอแต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เจอ Twin Flame นะคะ บางคู่รอคอยแล้วก็ได้เจอเจอกันนะ อยู่ด้วยกันนะคะ จนวันสิ้นลมหายใจแล้วบางคู่เนี่ยก็มหัศจรรย์มากคือเสียชีวิตนะคะ ในวันเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกันสถานที่เดียวกันก็มีนะ ถือว่าเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผู้อ่านก็จะย้ำทุกครั้งว่านะคะ Twin Flame หรือ Soulmate ถ้าแปรเปลี่ยนเป็นรักแท้ได้ อันนั้นจะยิ่งมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram นะคะ รวมถึง ไลน์ แอดใหม่นะคะ แอดมินดูแล Channel แนบไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Twin Flame เป็นยังไงบ้างนะ คุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะคะ ที่ไหนยังไงบ้างจะได้เจอกันไหมนะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครแล้วก็ ในเวลานี้ได้เจอแล้วหรือยังนะคะ ถามว่ายากไหมมันก็หนึ่งในร้อยนะคะ แต่ว่าขอให้รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ขอทราบ Energy Twin Flame ของคุณทุกท่านนะคะ ที่พบเจอคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุ ถ้าท่านใดได้เจอก็ถือว่าเป็นคลิปของคุณ แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าไม่ดึงดูดกับคลิปนี้เท่าไหร่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ นี่ก็อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะ เอาล่ะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกค่ะ ถ้ารู้สึกว่าดึงดูดจริงๆ ขอทราบ Energy ของ Twin Flame Twin Flame ของคุณหนนี้เขาหรือเธอนะคะ จะเป็นใครนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อืม Energy Quiet Strength ว่ามองดูว่าคุณทั้งคู่รู้สึกถึงกันตลอดแหละ มันเป็นความรู้สึกที่มั่นคง คุณอาจจะไม่เคยบอกความรู้สึกเนี้ยให้ใครได้รับรู้นะคะ เพราะว่าคุณเองก็รู้ดีว่าความรู้สึกบางอย่างถ้าบอกหรือว่าเปิดเผยกับใครเนี่ยนะ อาจจะเขาอาจจะดูถูกความรู้สึกของคุณก็เป็นไปได้ คุณทั้งคู่ก็เลยเรียกได้ว่าคิดถึงกันนะคะ อยู่ในที่ซึ่งเงียบสงบมากที่สุดนะ ผู้อ่านมองดูว่า Twin Flame ของคุณหนนี้นะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กมาเกี่ยวเนื่อง เดี๋ยวเราว่ากันต่อ Twin Flame ของคุณหนนี้เขาน่าที่จะผ่านการแต่งงาน น่าที่จะเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาก่อน มีประสบการณ์อันน่าเศร้าในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่เลยอาจจะสูญเสียคู่สมรส คู่สมรสของเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเสียชีวิตนะคะ ด้วยโรคร้ายหรือเหตุการณ์บางอย่างที่เขาไม่อยากที่จะพูดถึงนะคะ Energy รอบตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนกับเด็กอะคุ้มครองเขาอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเขาอาจจะนับถือแองเจิล เขาอาจจะนับถือศาสนาคริสต์แบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ Energy เกี่ยวเนื่องกับเด็กเกี่ยวพันกับเด็กนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นบุตรของเขาหลานของเขาหรือคนอายุน้อยนะคะ ไม่ของคุณก็ของเขาผลนี้นะคะ จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน หรือคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีความรักแล้วก็ผูกพันกับคนอายุน้อยนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาหรือเธอคนนี้อายุน้อยกว่าคุณเยอะ ก็คือตามมาเกิดช้าตามความเชื่อนะคะ แต่ว่าแม้ว่าเขาจะอายุน้อยแต่คนคนนี้ energy ค่อนข้างจะเคร่งขรึมมากเลยนะ Twin Flame ของคุณคนนี้ออกจะเคร่งเคร่งขรึมนะ บางครั้งก็มีโมเมนต์ที่เศร้าเหงานะคะ หรืออาจจะสลับกัน ก็อาจจะเป็นคนที่มีอดีตที่ค่อนข้างที่จะเศร้า แต่ว่าเขาฟันฝ่ามาได้เนื่องจากว่าเขามี soul นะคะ มีดวงจิตหรือว่ามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งในการใช้ชีวิต เขามีความเชื่อมั่นในตัวของเขาเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าชอบที่จะอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอในที่เงียบๆ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เข้าวัดเป็นเรื่องเป็นราว แต่เป็นคนที่มีเซนส์แรงมากนะคะ มีจิตวิญญาณที่สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสูงมากๆทีเดียว หมายถึงเขากำหนดจิตหรือว่าแค่ขอเนี่ยเขาก็ได้แล้ว ทีนี้ผู้อ่านมองดูว่าเขาน่าที่จะเริ่มขอหรือว่าสวดมนต์ขอพรให้ได้เจอกับคู่ของเขาคู่แท้ของเขานะผู้อ่านมองว่าเป็นแบบนี้ ว้าว ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งพอสมควรนะคะสำหรับ อี พี นี้สำหรับ Energy Twin Flame ของคุณนะ แล้วยังไงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผู้อ่านก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแล้วจะยังไงต่อ Energy คนนี้ดูจะค่อนข้างที่จะอึมครึมพอสมควรทีเดียวนะ แอบขนลุกเหมือนกันนะ เอาล่ะ ขอทราบ Energy Twin Flame ของคุณค่ะ เอาล่ะ Energy Four Pentacle คนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนที่ห่วงความเป็นโลกส่วนตัวของเขามากอะนะคะ ไม่ถึงกับปิดกั้นตัวเองแต่หมายถึง เขาจะไม่ค่อยยอมเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะเท่าที่ผู้อ่านลองดู โอเคค่ะ Six of Pentacle ขออีกหนึ่งใบ และ Five of Swords Twin Flame ของคุณค่อนข้างที่จะมี energy เป็นคนที่เด็ดขาดทางความคิด แล้วก็เด็ดขาดในการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะมากพอสมควรทีเดียวนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านเลื่อนการ์ดให้ เอาล่ะ ค่อนข้างจะเด็ดขาดในการใช้ชีวิต เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเด็ดเดี่ยวในทุกๆเรื่อง เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิต เป็นคนที่ระมัดระวังคำพูด พูดน้อยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องความไว้ใจคนนะ หมายถึงเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนที่รักใครแล้วว่าจะรักมั่นคงผูกพัน ก็เลยระมัดระวังที่จะรักนะคะ แล้วเวลาที่รักเนี่ยเขาจะมี energy ของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วย ความหึงหวง ความหวงแหนตรงนี้มี แต่มันไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะ แต่หมายถึงความหึงความหวงของเขาเนี่ย เขารู้ตัวว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีและเขาไม่ชอบ เพราะมันจะทำให้เขาเศร้า มันจะทำให้เขาหงุดหงิด มันจะทำให้เขาอ่ะใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ดี ดังนั้นเขาก็เลยกลายเป็นคนที่รักคนค่อนข้างที่จะยาก เป็นคนใจดีอยู่ค่ะ แต่การจะรักใครง่ายๆอ่ะนะคะ ไม่ใช่คนคนนี้แน่นอน Energy เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ Energy ธาตุดินมันชาร์จสูงมากเลย คุณอาจจะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ อาจจะเป็นในใน โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานที่ต้องใช้สื่อคอมพิวเตอร์นะ ใช้โซเชียลขออภัยค่ะ แหมใช้คำพูดซะแก่รู้อายุกันหมด <laughs> หรือว่าจะอยู่ในเว็บเดทก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะออนไลน์หรอก ถ้าเขาอยู่ในเว็บเดทนะ แต่ถ้าเขาตัดสินใจที่จะทักทายคุณนั่นหมายความว่าเขารู้สึกกับคุณนะ ถึงได้ทักทายมาแล้วก็จริงจังในการสื่อสาร ต้องบอกว่าแบบนั้น พูดน้อยก็จริง แต่จริงจังในการสื่อสาร เน้นหนักไปทางโทร ทางการเดินทางมาหาแบบจริงๆจังๆมากกว่านะคะ เอ่อ Energy Four Pentacle บางท่านอาจจะได้เจอแล้วนะคะ รู้สึกถูกชะตา รู้สึกผูกพันกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย energy ออกมาบอกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอตัวจริง ดังนั้นอาจจะต้องรอนับจากที่ได้เจอกันนะคะสี่อาทิตย์หรือสี่เดือนนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเดินทางมาเจอเจอกันความสัมพันธ์เนี่ยจะพัฒนาแบบ step by step แต่มันไม่ได้นานขนาด ห้าหก ปีนะ ปีหนึ่งรู้เรื่องแล้ว เพราะในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่า energy เขาพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมในระดับที่เรียกได้ว่า commitment สูงอะถ้าได้เจอตัวจริงกันนะคะ ใน moment ของความที่เป็นคนที่มีอดีตค่อนข้างที่จะเจ็บปวด หรือเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ค่อยคุย ดูเหมือนลึกลับอะไรก็แล้วแต่สำหรับคนอื่น แต่กับคุณเนี่ยเขาเปิดเผย ซีเรียสนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นพอเวลาที่คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันนะ ความที่เขาเป็น King of Cups เขาจะดูแล take care คุณตั้งแต่แรก ห่วงใยใส่ใจ ใช้คำพูดการกระทำที่เอาใจใส่นะ ค่อนข้างแน่ชัดว่าเจอทางโซเชียลมีเดียแต่เชื่อไหมว่าเขาจะพยายามหาทางนะคะ เดินทางมาเจอเจอกันกับคุณให้ได้ในเร็วๆวันด้วยนะคะ ต้องบอกว่าแบบนั้น ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนับจากนี้ผู้อ่านมองดูว่าอีกสักประมาณ เจ็ด วันนะคะ หรือ เจ็ด อาทิตย์นะ คุณอาจจะได้ข้อความจาก soulmate ของคุณ แต่ว่าการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยู่ที่เลขสี่นะ number four อาจจะประมาณสัก สี่ เดือนขึ้นไปเนี่ยนะคะ ถึงจะได้เจอเจอหรือว่าถึงจะมี commitment ในระดับที่เป็นคู่รักนะ สานสัมพันธ์เป็นคู่รัก คนคนนี้การงานการเงินดีทีเดียวนะ แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญใจกุศลนะคะ ชอบทำบุญนะ energy สายเปย์มากๆบอกเลยนะ พูดน้อยต่อยหนักนะ สายเปย์ไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะ พูดน้อยแต่เป็นคนทุ่มเทจริงจัง ด้วยความที่ energy outcome ของเขาเนี่ยเป็น King of Cups นะ Six of Pentacles นั่นหมายความว่าเป็นคนที่ทุ่มเทจริงจังในความสัมพันธ์มากๆนะ เป็นคนที่พอเวลาที่ King of Cups เนี่ยเวลาที่รักใครเนี่ยให้ใจรักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆ แต่ในใจเนี่ยมีความกังวล มีความหึง มันแปรปรวนไปหมด แต่ภายนอกเนี่ยมันดูดีนะคะ ดูทุกอย่างสงบ แต่ว่าจริงๆถ้ารักใครคนนี้ค่อนข้างจะปั่นป่วนมากๆทีเดียวนะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่จะพยายามหาทาง ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะพยายามหาทางพบเจอคุณให้ได้ หรือว่าอุปสรรคใดๆก็ขวางเขาหรือเธอคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เป็นคนที่พร้อมด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติ แล้วก็ทรัพย์สมบัติในแบบที่คุณขอไว้ในแบบที่คุณต้องการนะ perfect สำหรับคุณและเขาอ่ะต้องบอกว่าแบบนี้ ทีนี้อืม energy ออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าเข้ามาแล้วจะเป็นไปในลักษณะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลชีวิตของคุณด้วย เข้ามาในช่วงที่คุณเพลี่ยงพล้ำยากลำบากหรืออาจจะสับกันนะคะ แต่บอกไว้อย่างหนึ่งว่าคนคนนี้นะคะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยได้เจอเจอกันหลังจากที่คุณยุติปัญหาคาราคาซังกับคนที่ไม่ใช่ ในเวลานี้ถ้าคุณดิวกับคนที่ไม่ใช่อยู่ เพราะมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ Hanged Man นะคะ กับ Five of Swords ถ้าคุณดิวกับคนที่ไม่ใช่อยู่ เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ต้องผลัดออกจากคนคนนี้ และวิถีชีวิตของคุณทั้งคู่นะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไป Chariot นะคะ มันคือการเคลื่อนตัวของโชคชะตาที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่มาเจอเจอกัน confirm อีกครั้งด้วยการ์ดหนึ่ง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 นะคะ การ์ด Twin Flame ขึ้นแล้ว ดังนั้นหมายเลข สิบเอ็ด คลิปนี้ก็ยังคงเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับคุณอยู่นะคะเอาล่ะทีนี้ถ้าใครรู้ตัวว่าคุณกำลังเครียดหรือว่าดิวกับคนที่ไม่ใช่อยู่นะคลิปนี้อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจได้มากขึ้นว่าคุณจริงๆแล้วมี Twin Flame รอคุณอยู่ดังนั้น สิ่งที่คุณมีในมือมันก็เลยไม่ work สักทีเหมือนกับเขาในเวลานี้แหละ แต่พออ่านมองดูตอนนี้เขาโสดนะคะเขาโสดแต่ใช่เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวหรือเคยมีบุตร หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาอาจจะมีเรียกได้ว่าอดีตที่ค่อนข้าง dark นะคะเขาอาจจะไปเกี่ยวเนื่องกับคนที่เคยทำแท้งหรือตัวคุณด้วย หรืออาจจะตัวคุณเองหรืออาจจะเขาเคยมีอดีตเกี่ยวเนื่องกับการทำแท้ง ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกผิดนะ แต่ในเวลานั้นเนี่ยมันด้วยสถานการณ์จำเป็นจริงๆนะคะ มันก็เลยต้องทำให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น มันเป็นเหตุการณ์ที่สอนเขาอยู่ในจิตใจของเขา แต่ถ้าท่านใดหรือถ้าเขาไม่ได้มีลักษณะนั้นก็บอกเลยว่านะคะ เขาค่อนข้างมี energy vibration เกี่ยวเนื่องกับเด็กค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะชอบทำบุญนะคะ ให้กับเด็กยากจน แต่เขาก็ชอบทำบุญให้กับดวงวิญญาณของผู้ตายด้วย energy คนคนนี้เนี่ย อีกฝากฝั่งหนึ่งค่อนข้างจะเกี่ยวกับมูเตรูนะคะ เกี่ยวกับผู้ลึกลับทางจิตวิญญาณ ซึ่งมันคล้ายๆกันกับคุณนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าถ้าพี่น้องชาวคริสต์เนี่ยใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะมีเซนส์สื่อถึงนะคะ ผู้ล่วงลับได้เป็นพิเศษที่จะมาคอยนำทางคุณ หรืออวยชัยให้พรคุณ หรือบอกทางคุณเนี่ย จะเป็นลักษณะเนี้ยจะคล้ายๆกันต่อให้ต่างศาสนานะคะ หรือคุณอาจจะมีนักบุญที่ค่อนข้างจะอายุน้อยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเสียชีวิตในลักษณะแบบไม่ปกติเนาะ เหมือนกับเรียกว่าอะไรนะ หวานลืมลืมคำพูดนั้นไปละนะ อืม เหมือนกับว่าเสียชีวิตนะคะ อืม นึกคำพูดไม่ออก แต่พี่น้องคาทอลิกน่าจะทราบดีการเสียชีวิต คล้ายๆท่านนักบุญเปโตรที่ถูกสังหารก่อนวัยอันควรนะคะ ตรึงบนไม้กางเขนกลับหัวแบบนี้นะ อ่ะมรณสักขี อ่ะใช่ใช่จะเป็นในลักษณะเนี้ยนะคะ ตัวเขาเองก็ด้วยนะ จะเกี่ยวโยงในลักษณะเนี้ยนะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในลักษณะนี้แหละที่เชื่อมโยงให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน คุณทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะดีฟทางความรู้สึกนะคะ เรียกว่าได้ว่าพอเจอกันอาจจะอธิษฐานให้กันและกันไปเลยนะคะ มันก็กลายเป็นเรียกได้ว่านอกจาก Twin Flame แล้วเป็นคู่บุญคู่บารมีด้วย บุคลิกลักษณะนะคะ King of Cup นั่นคือตรงสเปคคุณน่ะนะคะ ฝันว่าอยากจะเจอผู้หญิงหรือผู้ชายแบบไหน เขาหรือเธอเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ใส่เปย์แน่นอนนะคะ ตัวคุณเองก็จะต้องทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ให้เขาด้วยนะ อย่าเป็นฝ่ายรับเพียงอย่างเดียว เพราะมันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวนะคะ แล้วก็ผู้อ่านมองดูว่าเขาน่าจะยุติความสัมพันธ์มาแล้ว แต่ตัวคุณบางท่านคาราคาซังกับบางสิ่งอยู่ก็พยายามนะคะ move on นะคะ เพราะว่าคุณมี Twin Flame มีคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณรออยู่นั่นเอง เกี่ยวเนื่องกับหมายเลขสี่อยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะเกิดวันที่สี่นะ เดือนสี่ตัวคุณนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อืม ถ้าถามเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องอะไร ผู้อ่านมองไม่กังวลอะไรเลยนะคะ คนนี้มีอดีตที่เศร้าแต่ไม่มีปมอะไรที่เขาจะใส่ปมมาที่คุณได้ ตัวคุณเองผู้อ่านก็มองดูว่าคล้ายๆกัน มีที่ความมั่นคงแล้วก็เป็นคนสู้ชีวิต แต่ว่า แม้ว่าชีวิตสู้กลับแต่คุณก็ไม่ถอยอ่ะนะ แล้วคุณมีความที่เรียกว่าเชื่อถือในเรื่องคุณงามความดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้อ่านบอกเลยว่าดีแล้วนะคะ จงมีความเชื่อในความดีงามต่อไป หน้าที่การงานแหมเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจดีมีเมตตาขนาดนี้เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ อาจจะทำงานธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับนะคะ ทองคำเกี่ยวกับหุ้นนะคะ เกี่ยวกับทางด้านการเงินนะ ธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการเงินเงินเงินทองทองนะคะ ถ้าค้าขายก็อาจจะเป็นลักษณะที่เกี่ยวเนื่องกับทองคำของมีค่าจิวเวลรี่อะไรแบบนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเรื่องหุ้นด้วย หรืออาจจะสลับกันนะจ๊ะ แต่ว่าคุณทั้งคู่พอเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยผู้อาจมองเห็นอนาคตที่มันคือความมั่นคงของความรักนะ มันคือความรักที่ชัดเจน แล้วก็มันคือความรักที่คุณเฝ้ารอนะคะ ถามว่าจะได้แต่งงานกันไหมแน่นอนสิ Energy นะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ Four Wands นะคะ ได้แต่งงานอยู่แล้ว ได้สร้างครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามา เช็ค Energy นะคะ Outcome กันหน่อยดีไหมนะว่า ลองดูสิคะว่ามีอะไรบ้างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกคุณนะคะ ถึงอนาคตระหว่างคุณกับโซเมทของคุณนะ อ๋อขออภัยค่ะ Twin Flame ไปนึกถึง Soulmate ยังไงก่อนเนี่ย <laughs> ขออภัยนะคะ Twin Flame ค่ะ Outcome Twin Flame นะคะ ไหนดูซิอืม Outcome ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่ได้เจอกันแน่นอนนะคะ แต่นับจากนี้จะต้องใช้เวลาเรียนรู้สานสัมพันธ์กันมากสักหน่อย อีพยายามจะไม่พูดเรื่องเอ่อ long distance อะไรมาก แต่การนี้ก็ออกมาบอกอีกว่าคุณทั้งคู่อยู่คนละซีกโลก หรืออยู่กันคนละซีกของประเทศ ดังนั้นมีความต่างแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องอุปนิสัยใจคอนะคะ ดังนั้นคงจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะ แต่ถามว่ามันจะลงตัวไหม มันลงตัวแน่ๆแหละนะคะ แล้วยังไงต่อนะ อืม Friendship คุณทั้งคู่ พอเวลาที่ได้เจอกันเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ ความรัก ความผูกพันนะ มันอาจจะเป็นไปลักษณะของเพื่อนแท้ เพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนคู่แท้ ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ ที่ ผู้อ่านมองดูว่าพอเวลาที่คุณเจอกันแล้ว แล้วนับจากนั้นหลังจากนั้นพอไปไหนนะคะ ไปไหนไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวมันจะติดกันตลอดละนะ มันจะรู้สึกเหมือนแยกจากกันไม่ออก แล้วผู้อ่านมองดูว่าเหมือนคุณทั้งคู่อ่ะอาจจะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันค่อนข้างที่จะเร็วด้วยความที่มีความผูกพันกันค่อนข้างจะลึกซึ้งอะนะคะ ทีนี้ผู้อ่านมองดูว่าผู้คนรอบข้างอาจจะมีส่วนทักท้วง แต่ว่า มองดูว่าตัวคุณอาจจะสามารถพิสูจน์นะคะ ความรักของคุณทั้งคู่ได้เป็นอย่างดีแหม energy เรียกได้ว่าอนาคตข้างหน้ามันคือการตัดสินใจ หรือว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตระหว่างคุณกับเขาต้องอาศัยความกล้าหาญพอสมควรทีเดียว นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนหลายๆอย่างแน่หลังจากที่คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ เปลี่ยนถิ่นฐานก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะโยกย้ายที่ทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวเนื่องการจะต้องเรียนเสริมเพิ่มเติมด้านภาษาหรือเปล่า วัฒนธรรมที่แตกต่างด้วยนะคะ มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะคะ energy ที่ที่เกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับอะไรพวกนี้บางท่านอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวตะวันออกกลางด้วยนะ มันก็เลยอาจจะต้องเรียนรู้กันค่อนข้างที่จะเยอะเรียกได้ว่าอาศัยความกล้าหาญพอสมควร คุณทั้งคู่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ เข้ามาทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกมีความหวังแล้วก็มีความศรัทธาในความรักนะคะ ขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง เอาละ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe ก่อนที่จะไปถึงข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณหน่อยนะ เอาล่ะ ข้อความออกมาบอกว่า อืม คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำ หรือว่าคุณมีเกณฑ์การจะออกเดทนะคะ ในที่ซึ่งใกล้บริเวณริมน้ำหรือแม่น้ำนะคะ เอ่อ energy พอเวลาที่คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ถ้าอยากที่จะเคลียร์ energy ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เหมือนกับเสริม vibration ให้ไปออกเดทในสถานที่ที่เกี่ยวกับน้ำไว้ก่อนก็จะดีนะ หรือว่าคุณอาจจะได้ไปออกเดทโรแมนติกสวีทหวานนะคะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ใกล้ริมน้ำใกล้แม่น้ำหรือนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ อาจจะนำพาโชคลาภทางด้านความรักมาให้คุณนะคะ หรือให้ทั้งคุณให้คุณทั้งคู่เลยนะคะ เอาล่ะ Universe มีอะไรอยากที่จะบอกอีกแหม Energy ปิดท้ายสวยมาก Love นะคะ ความรักคือคำตอบสำหรับทุกอย่างนะคะ ความรักคือสิ่งที่คุณทั้งคู่มองหา และใช่ คุณทั้งคู่นอกจากเป็น Twin Flame แล้วก็ยังเป็นรักแท้ของกันและกันด้วย Energy ออกมาบอกว่า very soon นะคะ เร็วๆนี้คุณทั้งคู่คงจะได้เจอกันนะคะ ตามห้วงเวลาที่ผู้อ่านบอกนั่นแหละ แหมดีใจจังเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe นะคะสำหรับคุณสักหน่อยนะ ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับคุณ สำหรับ Twin Flame อี พี นี้เต็มไปด้วยความลึกลับนะคะ เต็มไปด้วยความผูกพันนะ แต่มันดีจังเลยอะนะ ขนลุกไปอ่านไปขนลุกไปแต่ดีค่ะ เอาละได้แล้วนะคะ New Life ค่ะ Energy Angel ออกมาบอกเลยว่า New Life คุณได้เริ่มต้นใหม่กับ Twin Flame ของคุณนะ ชีวิตนี้ความรักครั้งนี้ก็เหมือนกับได้พลิกฟื้น ได้เกิดใหม่ ได้มีความเชื่อทางจิตวิญญาณร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณทั้งสองคนน่ะคู่ควรกับความรักที่ดีอยู่แล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยอวยชัยให้พรคุณได้พบกับความรักนะคะที่ดีให้ได้พบกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่คุณทั้งคู่นะคะ เฝ้าฝันเฝ้ารอคอยนั่นเอง ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันในเร็ววันนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ